แนะนำตัวเองก่อนเบื้องต้นนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผม ไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมรับเสด็จนะครับในวโรกาสพระชนพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา นะครับ วันนี้ผมก็ รู้สึกตื้นตันใจนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมา รับเสด็จอย่างใกล้ชิดในในในพระบรมมหาราชวังแห่งนี้ นะครับ ในตลอด การเดินทางเข้ามาในนี้นะครับก็พบพี่น้อง นะครับ มีความสุขทุกคนก็มีใจที่เบิกบานพร้อมที่จะรอรับเสด็จพระองค์ท่าน และเนื่องใน วันพระชนม วันพระชนมพรรษานะครับ เจ็ดสิบเอ็ดปีของพระองค์ท่านนะครับผมก็ขอ ให้พระองค์ท่านนะครับทรงมีพระพลานามัยนะครับที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ขอให้พระองค์พานะครับ ทรงมี สุขภาพพลานามัยนะครับที่แข็งแรงนะครับแล้วก็กลับมานะครับปฏิบัตินะครับ กรณียกิจได้ดังเดิมนะครับ อยากฝากถึง พี่น้องเยาวชนประชาชนคนไทยทุกคน จากความรู้สึกของผมที่ได้มีโอกาสรับเสด็จในครั้งที่แล้วผมได้มีการ ได้ มีโอกาสได้พูดนะครับได้กราบทูลพระองค์ท่านแล้ว ทุกคำพูดของพระองค์ท่านนั้นออกมาจาก สายตาพระเนตร ที่มีความจริงใจต่อราษฎรทุกคน อยากจะฝากบอกน้องๆบอกประชาชนทุกคนว่าพระองค์ท่าน ไม่เคยเลือกสีว่าสีแดงหรือสีเหลืองเป็นของพระองค์ พระองค์ทรงรัก พระสกนิกร ทุกหมู่เหล่าที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ ผมก็อยากจะฝากบอกพวกเรา ร่วมกันรักษาไว้เถอะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องคงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไป ครับ
ประโยคนะครับขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานตลอดกาลตลอดไปครับ โอเคนะพี่
ครับ